ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ฝ้าย อริญรดา HBD หนุ่มอรรถพรส่งกำลังใจให้สามีขอให้ผ่าน ช่วงเวลาที่แย่มากที่สุดสำหรับครอบครัวเราไปได้ด้วยดีขอไม่ให้เดือดร้อนจากอาชีพที่รักมากที่สุด ทำเอาหลายคนเป็นห่วงไม่น้อยและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากหนุ่มอรรถพรนักแสดงและผู้กำกับคนดังได้โพสต์ status ลง Facebook ในทำนองตัดพ้อหมดหวังในอาชีพ เพราะถูกกระทำจากความซื่อสัตย์ ในอาชีพขณะที่ภรรยาสาวฝ้าย อริญรดาก็ลง IG Story ว่า ปีนี้ได้พบตัวเองในเวอร์ชั่นที่พังที่สุด แต่ก็แข็งแกร่งที่สุดเช่นกัน ล่าสุด 10 ธันวาคม 2566 ฝ้าย อริญรดาก็ได้โพสต์ HBD หนุ่มอรรถพร พร้อมให้กำลังใจสามีให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆไปได้ด้วยดีโดยข้อความทั้งหมดมีดังนี้ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่หนุ่ม NOOMATTAPORN คงไม่ขออะไรแล้ว ขอให้ผ่านช่วงเวลาที่แย่มากที่สุดสำหรับครอบครัวเราไปได้ด้วยดี ขอให้พี่สำเร็จทุกอย่างเป็นอย่างหวัง ขอให้ความหวังของเราเกิดขึ้นจริง ขอให้พระเทพพรหมคุ้มครอง พี่ไม่ให้เดือดร้อน จากอาชีพที่พี่รักมากที่สุด ในชีวิต และขอให้พี่หมดความเครียดใจใดๆเลยเมื่อไหร่ที่เครียดมันคือเราเครียด ขอให้พรที่ทุกๆข้อความที่ทุกๆคนอวยพรพี่ในทุกๆช่องทาง และที่เราขอพรมีจริง ด้วยเทอญและขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นปีที่ 9 เข้าสู่เลข 5 อย่างสง่างามรักพี่หนุ่มนะ ทั้งนี้ได้มีแฟนๆและเพื่อนๆดาราเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิด และให้กำลังใจหนุ่มอรรถพรและครอบครัวกันเป็นจำนวนมาก